แฟนๆ กรี๊ดพี่ติ๊กเข้าสู่วงการ TikTok ประเดิมคลิปแรกด้วยลุคกร้าวใจแดงไบเล่ในตำนาน เป็นพระเอกหล่อมาดนิ่งตลอดกาลแต่ก็ไม่คิดว่าหนุ่มติ๊กเจษฎาพรผลดีจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับเขาด้วยเหมือนกัน เพราะล่าสุดพี่ติ๊กของเราได้ทำการเปิดบัญชี account แอปพลิเคชันยอดฮิตอย่าง TikTok ภายใต้ชื่อ แอทติ๊กผลดี และงานนี้พี่ติ๊กเจษฎาพรก็ถือโอกาสประเดิมคลิปแรกด้วยลุคแดงไบเล่จากภาพยนตร์ในตำนาน สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง ผลงานสร้างชื่อของพระเอกหนุ่ม พร้อมกันนี้ก็ยังระบุแคปชั่นทักทายแฟนๆว่า ติ๊กมี TikTok มาบอกกันไม่อยากให้พลาด เต้นไม่ค่อยจะเป็น แต่เต้นตลอดเวลาก็หัวใจพี่นี่แหละค่ะ พอไหวไหมคะ แฮชแท็กติ๊กว่า แฮชแท็กติ๊กเจษฎาพร ทำเอางานนี้เหล่าแฟนคลับน้อยใหญ่ต่างพากันเข้ามากดไลค์กรี๊ดกราดและเป็นกำลังใจให้รัวๆ